เสียงปืนดังสนั่น ในป่าลึกแห่งนี้ เต็มไปด้วยสัตว์ป่านานาชนิด เป็นที่ต้องการของพรานป่าเป็นจำนวนมาก ซึ่งวันนี้ พรานนันกับพรานดิน พากันเข้ามาในป่าแห่งนี้ พวกเขาทั้งสาม ได้เดินตามรอยเลือดที่ไหลเป็นทางยาว เนื่องจากพรานนัน ได้ยิงเก้งตัวใหญ่หนึ่งตัว แต่กระสุนไม่ถูกจุดสำคัญ จึงทำให้เก้งตัวนั้นได้รับบาดเจ็บ ได้วิ่งหนีหายไปเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว ส่วนพรานนันและพรานดิน กับหนุ่มผู้ติดตามมาอีกคน จึงพากันติดตามรอยเลือดของมันไปอย่างไม่ลดละ เพื่อหวังว่าจะนำเก้งตัวนี้ กลับไปทำเป็นอาหาร ส่วนเขาของมันนั้น ยังสามารถนำไปขายในเมืองได้อีก ทั้งสามคน พากันเดินลึกเข้าไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่พบเก้งตัวนั้น และรอยเลือดที่พากันเดินตามมา ก็ได้หายไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะค่ำมืด พวกเขาจึงพากันค้างแรมกันที่นี่ พวกเขาพากันหาไม้มาขัดห้าง เพื่อที่จะใช้พักแรมก่อนฟ้าจะมืด พอตกดึก ทุกคนก็ได้หลับกันไปหมดแล้ว เหลือเพียงแต่หนุ่มที่รับหน้าที่เฝ้ายามอยู่ ขณะที่หนุ่มกำลังนั่งหลับอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงของสัตว์ดังมาจากในป่า เขาจ้องมองเขม็งไปยังที่มาของเสียง แต่ทันใดนั้น ก็มีร่างเก้งตัวใหญ่ เดินออกมาจากป่า เขาจำได้ดีว่า เก้งตัวนี้ เป็นตัวที่พวกเขา กำลังตามหาอยู่นั้น เมื่อมันเดินเพกเข้ามาใกล้ๆกองไฟ หนุ่มที่เห็นเก้งตัวนั้น เขาจึงคว้าปืนมา ยกขึ้นประทับเล็งไปที่ร่างของเก้งตัวนั้น เมื่อเก้งตัวนั้นเดินเข้ามาใกล้ๆจนอยู่ในระยะ หนุ่มจึงตัดสินใจ เหนี่ยวไกปืนยิงออกไป ก่อนที่เก้งตัวนี้ จะล้มลงแน่นิ่งไป เกิดอะไรขึ้นไอ้หนุ่ม เอ็งยิงอะไร เฮ้ยนั่นเก้งตัวเมื่อกลางวัน ที่ข้ายิงมันนี่วา มันมาได้อย่างไร จู่ๆมันก็โผล่ออกมาจากป่า จะปลุกพราน ก็กลัวมันจะหนี ผมก็เลยยิงเข้าไปที่หัวของมันซะเลย เป็นยังไงล่ะ หนุ่มพูดพลางโอ้อวดฝีมือการยิงของตัวเอง พรานนันและพรานลิน ยิ้มรับอย่างยินดี เพราะจะได้ไม่ต้องเหนื่อยตามล่าหามันอีกต่อไป พวกเขาตกลงกันว่ารุ่งเช้าค่อยลงไปจัดการกับซากเก้งตัวนี้ และได้แยกย้ายกันพักผ่อน เมื่อเวลาล่วงไป จนกองไฟของพวกเขานั้นเริ่มมอดลง หนุ่มที่ยังนั่งเฝ้ายามอยู่ ก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไป เสียงจิ้งหรีดเลไลที่เคยได้ยิน กลับกลายเป็นความเงียบสงัด ได้ยินแต่เสียงเปลวไฟที่กำลังจะมอดลงเท่านั้น สักพักก็มีเสียงอะไรดังขึ้นมาแต่ในป่า แต่มันเป็นเสียงคล้ายเสียงกระโดด และมันก็ไม่ใช่เสียงของสัตว์ มันดังขึ้นรอบๆบริเวณพวกเขานั่งอยู่ พาน ผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ อะไรนะไอ้หนุ่ม คนจะหลับจะนอน มันก็แค่คงเป็นเสียงของสัตว์ป่านั่นแหละ พวกเอ็งทั้งสองอย่าเพิ่งทะเลาะกัน ข้าว่าที่นี่บรรยากาศมันเริ่มแปลกๆอยู่นะ ทันใดนั้นก็มีอะไรบางสิ่งกระโดดออกมาจากป่าเงามืด และนั่นมันก็คือผีกองกอยที่มีร่างกายอันอัปลักษณ์ ความสูงของมันราว1 เมตรเห็นจะได้ มันมีส่วนท้องที่ปูดออกมา และมันก็มีขาข้างเดียว พวกมันค่อยๆกระโดดเคลื่อนตัวเข้ามายังซากเก้งตัวนั้นที่นอนอยู่ เมื่อเข้ามาถึง มันก็รุมกัดกินเก้งอย่างมุมมาม ทั้งสามได้แต่นั่งมองภาพอันน่าสยดสยอง ผีกองกอย แล้วเราจะทำไงกันดีครับพราน หนุ่มกระซิบเบาๆถามสองพรานด้วยความหวาดกลัว พรานนั้นหลวงมือเข้าไปในย่ามหยิบอะไรบางอย่างออกมา นี่เป็นกระสุนอาคมที่ข้าปลุกเสกเอาไว้ พวกเอ็งสองคนเอาไปคนละ3 นัด จำเอาไว้ ถ้าไม่จนตัวจริงๆ ก็อย่ายิงออกไป ผีกองกอยพวกนี้มันอาฆาตแรง หากพวกเราจัดการมันไม่ได้ ข้าว่ามันตามเล่นงานพวกเราจนตายแน่ๆ หนุ่มรีบรับกระสุนอาคมมา ก่อนจะนำกระสุนใส่เข้าไปในรังเพลิง แต่ด้วยความตื่นเต้นและความกลัวทำให้หนุ่มมือสั่นเผลอทำกระสุนตกลงไปข้างล่าง แย่แล้ว ผมมารู้แล้วว่า พวกเราพากันอยู่บนต้นไม้นี้ ผีกองกอยทั้งสี่กระโดดมายังต้นไม้ที่พวกเขาอยู่ ก่อนพวกมันจะพากันปีนป่ายขึ้นไป หนุ่มที่หวาดกลัวจนคุมสติไม่อยู่ จึงยกปืนขึ้นมาเพื่อที่จะยิง ไอ้หนุ่มอย่ายิง กระสุนพุ่งทะลุร่างของผีกองกอยตัวหนึ่ง มันล้มลงนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น เมื่อมันเห็นผีกองกอยอีกตนถูกทำร้าย และผีกองกอยที่เหลือ จึงแสดงท่าทางโมโห แยกเขี้ยว ส่งเสียงขู่ร้องคำราม พวกมันจึงพากันพยายามปีนป่ายขึ้นต้นไม้ พานนันกับพานดิน จึงตัดสินใจช่วยกันยิงสกัดเอาไว้ เมื่อพวกมันไม่สามารถปีนขึ้นต้นไม้ไปได้ พวกมันจึงพากันค่อยๆล่าถอยและหายไปในเงามืด พรานทั้งสาม ได้แต่นั่งมองหน้ากันไปมา หนุ่มที่หวาดกลัว ก็เริ่มคุมสติไม่อยู่แล้ว และเขาก็ได้พูดให้พรานทั้งสอง ช่วยพาเขากลับเข้าหมู่บ้าน เอ็งใจเย็นก่อนสิไอ้หนุ่ม ผีกองกอยพวกนี้มันอาฆาตแรง เกิดลงไปแล้วพากันหนีไม่ทัน แต่ตายกันหมดนี่แน่ๆ ถ้าพวกพรานอยากอยู่ก็อยู่ไปเลย ผมไม่อยู่แล้ว เมื่อพูดจบ หนุ่มก็รีบปีนลงจากห้างสูง ด้วยความเป็นห่วง พรานดินและพรานนัน จึงตัดสินใจ ลงตามมาด้วย ทั้งสามยืนมองไปมาอยู่สักพัก เมื่อไม่เห็นสิ่งผิดปกติใดๆ จึงพากันออกเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน เมื่อพากันเดินมาได้สักพัก ก็มาถึงชายป่าท้ายหมู่บ้าน ทั้งสาม รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเล็กน้อย ก่อนจะเข้าหมู่บ้าน พวกเขาก็ได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่กำลังตามมาจากทางด้านหลัง รีบหนีเร็ว พวกมันตามมาแล้ว อีกไม่ไกลก็จะถึงหมู่บ้าน พวกมันคงไม่กล้าตามเข้าไปหรอก สิ้นเสียงของพานนัน ทั้งสามคนก็ออกวิ่งด้วยความเร็ว โดยมีผีกองกอย 2-3 ตัว กำลังกระโดดไล่ตามมาติดๆ ทั้งสาม วิ่งมาจนถึงเกียบหมู่บ้าน แต่ด้วยความมืดทำให้หนุ่ม สะดุดล้มลงนอนไปกองกับพื้น โอ้ย พานนันพานดินช่วยผมด้วย พานดินมาช่วยไอ้หนุ่มเร็ว เดี๋ยวข้าจะถ่วงเวลามันเอาไว้ พานดินรีบเข้ามาพยุงหนุ่มลุกขึ้น ส่วนพานนันแกยกปืนขึ้นมายิงสกัดไว้ก่อน เพื่อถ่วงเวลาให้พวกพานดินกับไอ้หนุ่มหนีไป เสียงปืนดังสนั่นลั่นป่า แต่ด้วยความมืด ทำให้พานนันยิงไม่โดนของผีกองกอยเลย เมื่อพานนันเห็นท่าไม่ดี จึงตัดสินใจที่จะวิ่งหนี แต่พวกผีกองกอย ที่ไล่ตามมา ก็ได้กระโดดตะครุบพานนัน กัดฉีกกระชาก กัดกินร่างของพานนันทั้งเป็น เสียงร้องโหยหวนของพานนัน ทำให้หนุ่มกับพานดิน หันกลับไปมอง เมื่อผีกองกอย พากันกำลังกัดกินพานนัน ที่กำลังดิ้นทุรนทุราย เมื่อเห็นว่าช่วยพานนันไม่ได้แล้ว พานดินจึงพาหนุ่ม หนีเข้าเขตหมู่บ้านที่อยู่ติดกับวัด ในระหว่างนั้น ก็เห็นหลวงพ่อยืนรออยู่ไม่ไกล หลวงพ่อครับช่วยพวกผมด้วย วิ่งหนีอะไรกันมาเลยโยม วิ่งหนีผีกองกอยครับหลวงพ่อ พานนันถูกพวกผีกองกอยกัดตายไปแล้วครับ เมื่อพานลินพูดจบ ก็เห็นผีกองกอยโผล่ออกมาจากเงามืด ริมฝีปากของพวกมันเต็มไปด้วยเลือด พวกมันจ้องมองมาที่พานดินและไอ้หนุ่ม ด้วยสายตาที่อาฆาต แต่ด้วยบารมีของหลวงพ่อ ทำให้พวกมันไม่สามารถเข้ามาใกล้หลวงพ่อและทั้งสองได้ อาตมาขอชีวิตของโยมทั้งสองคนนี้เถิด อย่าได้สร้างบาปสร้างกรรมกันอีกเลย เมื่อหลวงพ่อท่านพูดจบ พวกผีกองกอยก็ได้คำรามออกมา ก่อนที่พวกมันจะพากันกระโดดหายเข้าไปในป่า และเช้าวันต่อมา พานดินกับไอ้หนุ่มได้พาชาวบ้านออกตามหาร่างของพานนัน ก่อนจะนำร่างของแกกลับไปทำพิธีทางศาสนา พานดินและไอ้หนุ่มได้ตัดสินใจบวชให้พานนันเพื่อตอบแทนที่แกได้สละชีวิตเพื่อช่วยเหลือของพวกเขาเอาไว้ ก็จบแล้วนะครับกับเรื่องเล่าแรงแค้นผีกองกอย